สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วนะคะ แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไพ่นะคะมีทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ เรียงตามนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึง สิบสอง ซึ่งเป็นเลขประจำเดือนนะคะ ก็คือเริ่มจากมกราคม จนถึงธันวาคมปีนี้นะคะ แล้วก็หมุนตามแบบนี้นะคะ ก็คือทวนเข็มนาฬิกานะคะ ไพ่ใบเล็กก็คือไพ่ประจำเดือนนั้นๆ ไพ่ใบใหญ่คือไพ่ Clarify นะคะ ของไพ่ใบเล็กนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ มาดูไพ่ประจำเดือนมกราคมนะคะ ไพ่ประจำเดือนมกราคมของชาวสิงห์นะคะ ก็คือว่า ดูเหมือนตอนนี้คุณจะ คุณนะคะอาจจะมีเซนส์นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าคู่รักของคุณนะคะ ก็คือมีเซนส์นะคะ รู้ว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะสื่อสารนะคะ หรือว่าไปหาคู่รักของคุณได้นะคะ เนื่องจากว่าคุณติด อืม สิ่งอุปสรรคบางอย่างนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ เอ่อ คู่รักของคุณรู้นะคะ เขามีเซนส์แรงมากนะคะ ประมาณนี้ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยไม่ได้หลอกตัวเองนะคะ ใครที่เคยหลอกตัวเองก่อนหน้านี้ก็จะไม่ได้หลอกตัวเองเนาะ มีความรับรู้ความจริงมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณเนี่ย เอ่อ อยากจะเริ่มต้นกับคนคนนี้นะ แต่ว่าคุณทำไม่ได้ คุณปล่อยให้ คุณเสียคนที่คุณ รักที่สุด คุณปล่อยให้ เอ่อ เหรียญเหรียญเดียวนะคะ ที่คุณเคยมีนะคะ เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณเนี่ย หล่นหายไปนะคะ อืม ทีนี้ไพ่มีนาคมนะคะ ให้ระวังนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนะคะ โดยทั่วไปเนาะ แต่ว่าโดยหลักก็คือว่าความสัมพันธ์เนี้ยก็คือมันทำให้คุณสองคนน่ะ เขาเรียกว่า ทะเลาะกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า ก็คือผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์แหละ คุณก็เลยแบบพูดอะไรไม่ค่อยได้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะกลัวว่าจะโดนจิกนะคะ โดนด่านั่นเองเนาะ ส่วนเดือนเมษายนจะเป็นเดือนของการที่คุณเนี่ย หรือเขานะคะ คุณหรือเขานี่แหละที่จะได้ส่งข้อความหานะคะ สมมุติว่าคุณส่งหาเขาเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้ตอบคุณก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาส่งหาคุณ คุณก็อาจจะไม่ได้ตอบเขาก็ได้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการส่งข้อความหานะคะ ซึ่งแม่หมอว่ามันคือเขาส่งข้อความหาคุณนี่แหละนะคะ ถ้าให้แม่หมอฟันธง ทีนี้พฤศจิกายนก็คือว่า เอ่อ ให้ระวังนะ เพราะว่าจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณมีความสุขที่สุดเลย แต่ว่าคุณน่ะไม่พอใจอะไรบางอย่างในตัวคู่รักของคุณ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้ที่คุณไม่พอใจอ่ะ มันก็คือเรื่องที่มันเป็นอีโก้ของคุณเองนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์คุณ on on off off เนาะ คุณก็แบบว่าเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่นะคะ อืม หลบอยู่นะคะ เหมือนเต่าอยู่ในกระดองเลยนะคะ เอ่อ มิถุนายนจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่สับสนในตัวเองนะคะ คุณอยากจะเอาความรักนะคะ ไปมอบให้คู่รักของคุณอีกแล้วครับท่าน แต่ว่าทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัวแต่แวะทักทายคนนั้นคนนี้นะคะ เอ่อ อาจจะเล่นมากไปนะคะ คุณไม่ได้มีความตั้งใจขนาดนั้นน่ะ เดือนเจ็ดนะคะ เดือนกรกฎาคม เอ่อ มันเป็นเรื่องของความเศร้าเนาะ คือมันเป็นวงจรที่มันไม่จบไม่สิ้นนะ มีแต่ความทุกข์ตลอดเวลาวนไปวนมานะคะ เดี๋ยวก็คิดว่าจะไป อยากจะเอาความรักดีๆไปมอบให้ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้เพราะว่าติดอุปสรรค เรื่องที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์บ้าง กลัวคนอื่นจะจิกกัดบ้างนะคะ เรื่องอีโก้ของคุณบ้าง สุดท้ายมันก็วนไปวนมาความเจ็บปวดไม่รู้จักจบจบสิ้นนะคะ เดือนแปด อืม เดือนแปดเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่า คุณหรือเขานะ ก็คืออาจจะรู้สึกน้อยใจ รู้สึกถูกทอดทิ้งนะคะ เอ่อ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยไม่ทำงานในความสัมพันธ์นั่นเองนะ พอคุณไม่ทำงานในความสัมพันธ์อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ทำไม่เต็มที่เช่นเดียวกัน แต่คุณกลับรู้สึกว่าคุณถูกทอดทิ้งเนาะ อืม เป็นซะงั้น อ่า สำหรับเดือนเก้ากันยายนนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าคุณรักไปเจ็บไปนะ แต่ว่าคุณก็เริ่มรู้ตัวว่าที่คุณรักไปเจ็บไปทั้งหมดก็เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า อืม ความสัมพันธ์นี้มันทำให้บ้านคุณร้อนนะคะ บ้านไหม้นะคะ คุณก็เลยหัวร้อนไปด้วยนะคะ อืม ซึ่งอาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คนใดคนหนึ่งมีคู่สมรสอยู่แล้วนะ เอ่อ ตุลาคมค่ะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะคะ คุณอยากจะมองความสัมพันธ์นี้เฉยๆ จ้องมองเฉยๆ ก็คือไม่ทำอะไรไม่ take action นะคะ เพราะว่าคุณกลัวนะคะว่าจะมีคนมาทำร้ายคุณนะ กลัวว่าจะเจ็บนั่นเองเนาะ อ่า เดือน สิบเอ็ด ค่ะ พฤศจิกายนปีหน้า อืม เขาคนนั้นของคุณเนี่ยก็จะบล็อกแล้วนะคะ บล็อก ไม่ว่าคุณรอข้อความเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่มีข้อความนะคะ เหือดแห้งไปหมดเลยนะคะ ก็อาจจะมีการบล็อกทั้งทางกายภาพ โซเชียลมีเดีย แล้วก็ทางจิตใจด้วยเนาะ เดือน สิบสอง ค่ะ ธันวาคม เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่คุณเข้าใจ ไม่ อืม เขาจะเรียกว่าอะไรอะ เข้าใจนะคะ เข้าใจคนรักมากขึ้นนะ เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ เข้าใจว่าจริงๆแล้วอะ เอ่อ คู่รักของคุณเนี่ยไม่ได้จับปลาหลายมือนะ อืม เหมือนความจริงจะเปิดเผยก็ตอนนู่นเลยค่ะ เดือนธันวานะคะ จริงๆแม่หมอว่ามันไม่ใช่ความจริงเปิดเผยหรอก แต่คุณน่ะมีความเข้าใจคนรักมากขึ้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันดูแล้วก็คือเขาไม่ได้หลอกลวงอะไรคุณ มีแต่คุณเนี่ยที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลอกตัวเองแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้น แล้วก็วงจรมันก็เป็นวง วง วงจรอุบาทอยู่แบบนี้นะคะ เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือเดือนก่อนวันเกิดคุณนั่นแหละ เดือนเจ็ดอะ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ความ เขาเรียกว่าศัตรูลับเนาะ ก็คือสิ่งที่คุณเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่มันก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะ เออ ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ทั้งหมดนะคะ ก็คือไพ่ดาบเนี่ยถือว่ามีน้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบห้าดาบ แล้วก็อันนี้เป็นสองดาบ ซึ่งอันห้าดาบเนี่ยมันหงายขึ้นเนาะ แต่อันนี้มันกลับหัวลงเนี่ย สรุปว่าหักล้างกันมันก็คือสามดาบ ก็คือโดยสรุปเนี่ยถ้าเกิดดูเป็นไพ่ที่อันตรายที่สุดก็คือไพ่ดาบนะคะ ก็คือสามารถแปลได้ว่าเป็นปีแห่งการอกหักเนาะ ไพ่สามดาบ คือเหมือนแบบไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็คือเจ็บปวดทางเรื่องความรักตลอดเวลาเลยนะคะ อืม สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ยังไงก็แม่หมอดูแล้วว่าอุปสรรคมันไม่ได้เยอะอย่างนั้นนะ ก็คือดาบอะรวมๆแล้วอะมันก็ มันก็มีแค่สามเองเนาะ อืม มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะ ก็พยายามแบบทำใจ เอ่อ เย็นๆนะคะ แล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดเดือนไหนเนี่ย มีแนวโน้มจะทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีเรื่องอีโก้เนี่ย เราก็รู้แล้วก็เตรียมตัวนะคะ อย่างถ้าเกิดรู้ว่า อ่ะ เดือนนี้อีโก้จะเป็นปัญหา เราก็ลด ลดอีโก้ลงมาหน่อยอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าเดือนเจ็ดเนี่ยรู้ว่าวงจรเก่าๆนะคะ มันจะกลับมาอย่างเช่น พอทะเลาะกันปุ๊บ ฉันก็จะอารมณ์เสียใส่เธอ แล้วก็ฉันก็จะไป โกหกว่าฉันไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ แล้วเธอก็เลยโกหกว่าเธอจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าอะไรแบบนี้วงจรมันก็วนๆๆๆๆอยู่แบบนี้นะคะ ถ้ารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตามที่แม่หมอทำนายไปแล้วเนี่ย ประจำเดือนไหนเนาะคุณก็แก้เอานะคะ จะได้แบบ เอ่อไม่เจ็บมากนะคะ หรือว่าทำใจเตรียมพร้อมไว้ก่อนว่าเดือนนั้นจะเกิดอะไรก็จะได้แบบ ไม่ต้องเจ็บมากนะคะ มันก็บางทีก็เป็นเรื่องของดวงดาวเนาะ ถ้าคนเชื่อเนี่ยก็จะเข้าใจว่า เราอาจจะกำหนดอะไรได้ไม่มากนักนะคะ ก็ มันเป็นเรื่องของดวงดาวนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะสำหรับชาวสิงห์แล้วก็คู่รักนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอก็ลาไปก่อนค่ะท่านใดที่ชอบนะคะ การทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ